ครับ
โอเคปืนที่ใช้ได้มี
มันต้องได้ตั้งได้ไหม
เดี๋ยว ปืนที่ใช้
ดีเซอร์ครับลูกซอง
รีเสิร์ชลูกซอง
แตกแตก
แล้วปืนรัวอยาก เปิดปืนอะไรลูกซองรัว
ลูกซอง
สองหัวแต่ว่าถ้ามีปัญหามาก็แต่เตดีเซอร์กับสองกัน
เงิน เงินเพิ่มอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อย
นะ
ปุ้มปุยปุ้มปุยปุ้มปุย
อยู่วันเจอหลักว่าอะไรดิ
ลากหัวคมคม
มึงง่ายไม่โดนเนี่ย
โอ้ย
บาสจัดไป
บาสยา
อุ้ยอุ้ย
ไอ้ยิงวัว
พวกนี้
นะบอ
อย่างนี้ก็ล้าสิท่าน
เขาไม่เรียกรัฐเขาเรียกวีรบุรุษนัดสุดท้าย น้ำขิงสักถ้วยไหมพี่
ไม่ได้ นะ
ไอ้อะดีเจ๊ไปเลยลูก รู้อย่าดี
เออบื้อก็อย่าเล่นซะหน่อยนะ เดี๋ยวผมยิงใครมาเลย
พี่เนตร
ผมอยู่กับพี่วิทย์
ไอ้คิดว่าเก่งมาจากไหนอีวะ
Yeah, boy.
พี่เนท พี่เนทลันสองเม็ด
โอ้ยอย่าเข้าใกล้นะอย่าเข้าใกล้ อย่าบุกนะเดี๋ยวจะตายเพราะลูกซอง มายิงอยู่เหรอ
อุ้ย
นี่รัน ข้อโจทย์
รอปัญญาก่อน
เขารุ่มเขารุ่มแล้วไม่
อู้ ก็ยิงวะ
อย่าเข้าใกล้นะ
พี่นั่นลันสองเม็ดเลยเกี้ยว อยู่ป้อมอยู่บน
พี่เนตออกมายิงน้ำมดเร็วน้องยิงอ่านแล้ว
เฮ้ยเราไม่เราพี่เราพี่ออกหรือวะ
พี่เนตออกมาเร็วน้ำมดนั่นพี่เนตยิงยิง
ว้า
พี่วันเลยแต่ก็หลันสองเม็ดใช่ผมอีกเกี่ยว เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งยิงกันนะ เดี๋ยว จะรับกลาง
นี่พี่ต้องยืนอยู่กลางแจ้งใช่ไหมนี่
บนพี่บนพี่บนผมยังยืนอยู่ที่เดิมอยู่เลยแป๊บเดียว
อืม อ้าวโอเคนี่ไง อ่ะอยากไปได้อะอยากได้อะ ยังไม่เห็นเหมือนกัน
เห็นเลยเห็นเลย
นู่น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 อย่างเงี้ย
อะไรอ่ะอยู่ไหนกันอ่ะ
ทานเรา
รู้เพื่อ
น้องเบส
Yeah, boy.
โอ๊ต
พี่แม่
อะไรช่วยช่วยไป
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
พี่วันไปไหนเลยเอาดูพี่วันบนเบอร์เบอร์
ไอ้ยาโอ้ยเฮ้ยกันนะบนนั่งไง
เฮ้ยพี่เนตขึ้นไปเหรอ
พี่เนตรองเราอยู่ในพี่วันนั้นไม่รู้
เออซองซอง
ไม่รู้เอียบอยู่อะไรเนี่ย
สองไม่เห็นเหรอ
เวทสู้ไม่ได้นะบอก
เฮ้ยพี่บอลชิบหาย ชิบหาย
ใครวางไอ้บอกข้างบนนั่นนะ
ชิบหายตายวงวิ่งไม่ทัน อยู่บนบ้านพี่บอล
เห็นแล้ว
เห็นเลยเห็นพี่เวท
อุ้ยโอ้ my god ทำไมต้องเห็นพี่ด้วย
พี่เวทยืนอยู่ที่หน้าต่าง พี่บอลตอนนี้ก็ลงมา อัน ลง
เฮ้ยอยู่ตรงนี้บาสอยู่ตรงนี้เอาบาสนกแล้วนกพี่นก
ลงแล้วลงแล้ว
เว้ย
ตรงไหนวะ
นั่นนั่นมาได้มาแล้ว
โอ้
อ่า
ไปพี่บอลเอาเปิดโลเลยนี่
เฮ้ยน้องบอลเล่นสองรัวเบอร์
ก็ไม่ได้ห้ามปืนอะไรลูกซองรัว
มันสองรัว
ถูกต้อง
ว้ายอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> อย่า
ออกมา
ไม่จริง
ออกมา
ไม่จริง
เฮ้ยกี่ช่อ
ชูเบ ล ชูเบล
กลัวแล้วไม่มีใคร ไอ้มิสเตอร์บอลมามิสเตอร์บอลมา อุ้ยอุ้ยบาสก็มาบาสก็มา มาให้บาส
ไอ้ย่าวิเนนี่ใช่ไหมใช่ไหม
เออบื้อก็อย่าเล่นซะหน่อยนะ
Let's go.
เฮ้ยน้องบอลยิงปีโดนเลยรถน้องบอลเล่นโปรไอ้สัส
ว่าไงจ๊ะ
ทีนี้ต้อง
ยึดใช่ไหมวิเน่
อ่าบอกแล้ว
เที่ยว
พี่วันนี้ก็เอากลางมาเลย
โอเคยิง
จ้า
น้ำมนต์ขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนอะถึงเห็นนี่
ฮัลโหล
พี่เวนพี่วะ
ด้านขวา ก็คือน้ำมนต์
เออดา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 